สวัสดีครับ ผมบอย Bm Garage Service นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมันมี X1 อยู่ หนึ่ง คันครับ X1 เครื่องเครื่อง N สี่สิบหก อ่าที่กล่องสมองชอบเสียรุ่นนี้กล่องสมองก็คือชอบเสียแต่คันนี้ที่มันเสียเนี่ยก็คือเพราะว่าน้ำมันเข้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าที่มันน้ำเข้าเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกล่องสมองกันครับว่ากล่องสมองที่น้ำมันเข้าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวไปดูครับ กล่องสมองที่น้ำมันเข้าก็จะประมาณนี้ครับพวกตัว ไอ ซี พวกนี้ครับมันจะเป็นขี้เกลืออันนี้คือผมล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าลองไปแล้วครับแต่ก็คือไม่หายครับ เคสของคันนี้ก็คือเปลี่ยนกล่องสมองใหม่อันนี้รอยคราบน้ำครับ จะอยู่ประมาณนี้อันนี้เราล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าก่อนก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็เอาให้ชัวร์ก่อนว่ามันมันเสียจริงๆประมาณนี้เนี่ยครับพวก ไอ ซี พวกอะไรพวกนี้มันโดนน้ำมันโดนน้ำแล้วก็ก็คือเป็นขี้เกลือก็คือไปกัดก่อนไอตัวพวก ไอ ซี พวกนี้เสียหายแล้วก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด อ่าตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอตัวกล่องตรงนี้เนี่ยที่เราที่เราอยู่ตรงนี้ครับกล่องที่ใส่กล่องสมองครับตัวรูท่อน้ำระบายน้ำเนี่ยรูท่อระบายน้ำเนี่ยมันชอบตันทีเนี้ยตันเกิดจากสาเหตุมันสกปรกพวกใบไม้สิ่งสกปรกอ่ะมันเข้าไปเดี๋ยวเรากำลังจะถอดออกมาทำความสะอาดให้ลูกค้าเพราะว่าคือถ้าเราใส่กลับเข้าไปเลยได้ไหมกล่องสมองได้ครับแต่โอกาสภายภาคหน้าเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันท่วมตรงนี้กล่องสมองก็จะพังอีกเพราะว่าในกรณีคันนี้ กรณีคันนี้ ลูกค้าเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมาผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนจากที่ไหนแต่ไม่ได้เปลี่ยนจากผมนะครับเนี่ยที่เดือนสิบ เนี่ยมี เดือนสิบปีหกเจ็ดนี่เองครับอันนี้ก็คือพังแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะรื้อกล่องตัวนี้ออกมาอยู่เนี่ยครับ กล่องที่ใส่สมองของตัวนี้ครับ ค่อยๆดึงออกมา อ่ะ มันจะออกลำบากนิดนึงครับ อ่า นี่ครับกล่องสมองตัวนี้ครับที่ใส่นะครับดู เดี๋ยวเราไปดูที่รถครับ อ่านี่ครับเนี่ยยังมีน้ำขังอยู่เลยครับ น้ำตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับเป็นสิ่งสกปรกเป็นคราบสกปรกอย่างเงี้ย เนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตัว ท่อระบายน้ำอ่ะรูระบายน้ำตรงนี้มันตันครับเนี่ยมันจะมีพวกสิ่งเศษนี่เป็นกิฟล็อก ตัวเก่า เนี่ยครับ ตรงนี้ต้องทำความสะอาดให้ดีครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาถ่ายดูอีกรอบหนึ่งครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลองเอาน้ำเทลงมาก็คือถ้า ไม่มีน้ำขังบริเวณนี้แล้วเราก็จะใส่อุปกรณ์ตัวนี้กลับไปแล้วก็ลองเทสให้ลูกค้าดูเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อนะครับเนี่ยอันนี้เราล้างทำความสะอาดกล่องที่ใส่ตัวกล่องสมองเครื่องยนต์แล้วครับอ่าก็ล้างล้างทำความสะอาดแล้วก็ในในตรงนี้เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาใบใบไม้ออกให้หมดแล้วก็ล้างทำความสะอาดใหม่แล้วก็รูตรงนี้ครับที่รูระบายน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้แล้วเดี๋ยวคือตัวเนี้ยกล่องสมองเนี้ยเราเราสั่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ กล่องสมองของใหม่ครับ อันนี้เราก็จะรับประกันอยู่ที่สามเดือนนะครับส่วนสมองเก่าตัวนี้ก็ทิ้งอย่างเดียวครับเดี๋ยวใส่เสร็จ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเราก็ไปดูลองเทสดูอีกทีว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ส่งรถลูกค้าได้ครับป่ะครับ